มีตู้เพิ่นบ่อยู่แล้วบัดนี้เจ้านั่นรับผิดชอบเนาะ
โดย
รับผิดชอบดูแล
โดย
โดยหากก็ได้มาอยู่สองมื้อบ่ล่ะ
สามมื้อ
สามมื้อนี้เนาะ
โดย
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่สู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย กะมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่าวเสียงกะอยู่บ้านหนองพึกกะบ่าวเสียงกะสิเข้าไป แวะถามไทยอัปเดตอีกครอบครัวหนึงพี่น้องเอ๋ย กะเป็นเวลานานแล้วพี่น้องเนาะบ่าวเสียงก็บ่ได้เข้าไปหาครอบครัวนี่พี่น้องเนาะมีตู้เพิ่นอยู่กับลูกนะพี่น้องเนาะลูกเพิ่น มีทางจิตนะพี่น้องผูกโซ่ผูกหยังนะพี่น้องเนาะ ชื่อยายเพิ่นกับบ่เสียงก็ลืมนะพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าบ่ได้เข้ามาหาเรานานนะพี่น้องเนาะก่อนจะไปรับไปชม คลิปกับบ่เสียงก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทาง พ่อสุกเด้อเนาะแล้วก็แม่แก้วพรหมเกตพี่น้องเอ๋ยก็เพิ่นก็ได้ให้การสนับสนุนช่องของบ่เสียงพี่น้องเนาะ โดยก็เป็นทางไม้พี่น้องเอ๋ยไม้ในการถ่ายทำพี่น้องเนาะเวลาเราไปสัมภาษณ์เสียงมันสิเบาแล้วก็ทางแม่ทางพ่อเพิ่นก็ ให้การสนับสนุนช่องของบ่เสียงพี่น้องเอ๋ยเนาะก็บ่เสียงก็ขอให้ทาง พ่อและแม่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาเนาะโดยโอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่เสียงก็สิไปถามเราอีกทีหนึงพี่น้องเนาะเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยนานแล้วพี่น้องเนาะไปโอเคพี่น้องไปเบิ่งไปรับไปชมน้ำกัน มาฮอดบ้านเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยป้าหัวซานเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ล่มปิวเบิดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้าของบ้านทักทายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมาเบิ่งก่อนเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นซานหรือบ่พี่น้องเนาะ บ่ได้เข้ามาหาเรานานแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าวโดย เอาล่ะสบายดีล่ะ
สบายดี
อ๋อโดยนั่งนี่ก่อนก็ได้ล่ะเนาะ สบายดีอีกเทื่อนึงล่ะ
สบายดี
โดยเอ้ยเนาะ น้องล่าซื้อหยังเจ้าฮะ
คำภูวง
อ๋อคำภูบง
โดย
โดยอายุจักปีแล้วตอนนี้ฮะ
13
อายุ13โดย ตอนนี้ทำเฮียนอยู่บ่ล่ะเจ้า
ออกแล้ว
ออกแล้วบ่
โดย
อ๋อโดย มาเพิ่นก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ยก็พอดีบ่เสียงเขาแวะเข้ามา หาเพิ่นก่อนหน้าแล้วพี่น้องเนาะ พอดีก็มาแต่พ่อบักหล่าเพิ่นพี่น้องเนาะจังใดก็บ่เสียงสิ ถามที่มาที่ไปเพิ่นอีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ยยายนั่น ไปรักษาอยู่ไสนะเนาะ
อยู่ท่าแขก
มาไปท่าแขกบ่
โดย
โดยเพิ่นไปนานนะบ่
หม่องทิศหลังนี่แหละ
ทิศดังกาตีไปได้ประมาณอาทิตย์หนึงเนาะ
โดย
โดย เป็นเกี่ยวกับหัวเข่าบ่ยายนะ
โดยกระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
โดย
โดย เอาเวลาอันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้ล่ะ เจ้าเป็นคนเฮ็ดบ่หรือว่าทางอ้ายใหญ่เฮ็ด
อ้ายใหญ่เพิ่นเฮ็ด
อันอ้ายใหญ่น่ะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตอนเช้า
โดย
บัดนี้น่ะเจ้านั่นอยู่เฮือนเนาะ
โดยมีแต่ส่งข้าวส่งน้ำเพิ่น
อยู่เฮือน อ๋ออยู่อันเบิ่งของอันผู้ที่เพิ่นบ่สบายน่ะเนาะ
โดย
โดย ตอนนี้ก็ อันง่ายๆก็คือกลางวันนี่เจ้านั่นรับผิดชอบ
โดย เบิ่งงัวเบิ่งควายแหละ
หลายอย่างบ่เฮ็ดเวียกหลายอย่างบ่ล่ะในครอบครัวในเฮือนชาน
ก็เฮ็ด บ่อน เฮาเฮ็ดได้นี่แหละ
มีหยังแน่เนาะเฮ็ดแต่ละมื้อแต่ละวันนี่
ล้างถ้วยนึ่งข้าว เลี้ยงอันน่ะหลามงัวเลี้ยง
อ๋อ ปล่อยงัวเนาะปล่อยงัวอันหากินหญ้ากินหยัง
โดย โดย
โดย เอ้ยเนาะ เจ้าน่ะเพิ่งมาบ่ล่ะหรือว่าแบบใดเนาะอ้ายมาก่อนหน้ามามีมาพ่อแต่ยาย อันน้องนะเพิ่งมาบ่
มาเมื่อวานเมื่อซืนนี่แหละ
อ๋อ หาเพิ่งมาหาก็ได้ 2-3 วันนี้
โดย
โดยอันก่อนหน้านั้นเจ้าอยู่ไสสละ
อยู่นา
อยู่นา
โดย คนละครัว
อยู่คนละครัว
โดย
อ๋อเจ้าน่ะเป็นอีกครอบครัวหนึ่งแต่เจ้าน่ะมาอยู่นี่
อันนี้หาหญ้าเฮือนนี้เฮือนหญ้าเฮาแล้วเฮามาซอยเวียกเพิ่นเพิ่นบ่สบายเพิ่นเฮา
อ๋อโดยอันนี้น่ะเฮือนย่าเจ้า
มาซอยเวียก โดย
โอ้ยโดยเนาะ บัดนี้ย่าบ่อยู่แล้วแต่เจ้ามา มาซอยเพิ่นในเบียกในครัวเรือน
โดย
โดย แต่เจ้านอนอยู่นี่เลยบ่ล่ะ
โดยคัน อีแม่เขามาก็ ออกไปนอนนา
ก็คือ ตกกลางค่ำกลางคืนมานี่เจ้าก็นอนอยู่นี่บ่
บางเทื่อก็ออกบางเทื่อก็นอนคันแม่เขามาแล้วก็ออกนา
อ๋อโดย แล้วก็แล้วแต่แม่เนาะ
โดย
โดยมื้อนี้สิได้ออกไปนอนอยู่บ่มื้อนี้ล่ะ
บ่ได้ออกเราบ่ได้เข้ามา
โดยเนาะ ก็เป็นอันทั้ง น้องหล่าเพิ่นพี่น้องเนาะก็เป็นอีกครอบครัวหนึงแต่ว่าน้องหล่าเพิ่นนี่เป็นหลานของยาย ยายนั่นชื่อหยังนะอ้ายก็จำบ่ได้เลย
แล้วสื่อหยังก็
อ๋อโดยพี่น้องเนาะเพิ่นก็ชื่อ เมเผาพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย แต่เจ้านั่นอันจำชื่อเพิ่นบ่ได้ซั่นบ่ล่ะ
โดย
อ๋อเอ้าคือเป็นหลานเป็นหยังคือสิว่าจำบ่ได้หรือว่าบ่ได้คอยมาหากันบ่ก่อนน่ะ
บ่จื้อชื่อลาว
ก็ โดยก็ส่วนหลายก็คือ ที่ผ่านมาน่ะเจ้าน่ะบ่ได้ค่อยมาอยู่นำเพิ่น
โดย
บัดนี้ก็เลยจำชื่อบ่ได้ โดย อ๋อ โดย เจ้าตอนนี้ก็ มาเบิ่งให้ยายก่อนเนาะ
โดย
โดย เนาะมาบ่พ้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาพ้อแต่น้องหล่าเพิ่นเนาะมาก็ ถามเพิ่นเป็นอยู่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยยายเพิ่นก็ ไปรักษาตัวอยู่ปากเซพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิมามื้อใดเนาะเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้คือกันเด้
บ่ได้อันมีการติดต่อติดหยังบ่
เพิ่นบ่ได้ติดต่อมา
เนาะก็เป็นหยังซะเนาะ โดยจังใดก็ขอให้ทั้งยายอยู่ตอนไปรักษาตอนนี้ก็ขอให้หายไวๆเนาะ
โดย
โดยมื้อนี้ก็แวะเข้ามาถามไทยให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้อัน ได้รับได้ชมอีกเทื่อนึงโดยเพราะว่าก็บ่ได้เข้ามานานแล้ว โดยจังใดก็อ้ายมามื้อนี้เนาะ ที่แรกก็ ว่าสิมาเอานมมาฝากยายเนาะแล้วก็มาให้ทางอันลูกเพิ่น
โดย
โดยจังใดก็อ้ายสิมอบให้น้องเนาะแล้วก็ โดยรบกวนให้น้องแล้วก็เอาไปให้ ทางอ้ายเด้อ
โดย
โดย โอเคเนาะสะเนาะมื้อนี้ก็อ้ายก็มาก็ ซื้อนมมาฝากเนาะโดยมาฝากของอันผู้เพิ่นบ่สบายเนาะล่ะเนาะ
ขอบใจเด้อ
โดยอ่ะล่ะ โดย เนาะนึ่งข้าวนึ่งน้ำนะบ่มื้อนี้ล่ะ
ยัง
ยังบ่ทันได้นึ่งเนาะ
โดย โดย
โดยไป โดยเนาะพี่น้องก็มาเบิ่ง ทางเพิ่นเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้เป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องซะเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เจ้าสบายดี โอ้ยฮ้อนบ่ เพิ่นถอดเสื้อได้พี่น้องเอ้ย โดย <laughs> ต้องขอโทษขออภัยได้พี่น้องเนาะกับภาพที่ บ่มีเสื้อมีหยังใส่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ฮ้อนหนาว หลานเจ้าเข้าใกล้เพิ่นเคยเข้าใกล้เพิ่นอยู่บ่ล่ะ
เคย
ได้อีกเนาะ
โดย
โดยเพราะว่าที่ ผ่านมาตอนนี้ก็คือ เจ้าก็ไม่ได้เพิ่นเอาเจ้านั้นเอาข้าวเอาน้ำมาให้เพิ่นเนาะ
โดย
โดยมาฟังนี่ก่อนก็ได้ละ โดย กินข้าวแล้วบ่ กินแล้วเนาะ โดยกะโอ้พี่น้องเอ้ยนะ หม่องสดหม่องนอนเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดย ฮะ เจ้าสิกินอยู่บ่นมนี่ กินอยู่บ่ กินอยู่เนาะโดยอาล่ะให้อันอ้ายเจ้าก็ได้เนาะให้เพิ่นกินอยู่ โดยแกะกินเลย โดย กินเลย <laughs> น้องเอ้ยเนาะกำมองนอนมองส้นมอง เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย กะเพิ่งซึ่งเพิ่งสร้างอยู่เนาะเวลาลมมานี่มันสิบ่อันนี้บ่น้อง เวลาลมมานี่พัดมันสิบ่ปลิวบ่เลยบ่
บ่ปิวมีแต่มันหัว
หลังคาบ่ล่ะ
โดย
หลังคาหัวเนาะ
โดย
โดย
พ้นมีแต่พ้นกับพ้นผ้าขาวพร้อม
ก็ ถ้าพ้นหัวนี่ก็มองนอนมองหยังแล้วนี่น่าจะเปียกบ่เลยได้ซะเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย ก็ มีตู้เพิ่นบ่อยู่แล้วบัดนี้เจ้านั่นรับผิดชอบเนาะ
โดย
รับผิดชอบดูแล
โดย
โดยหากก็ไล่มาอยู่2มื้อบ่ล่ะ
3 มื้อ
3มื้อนี้เนาะ
โดย
โดยมันโดยบัดนี้ก็เจ้าก็รับผิดชอบต่อเนาะ
โดย
โดย
เบิ่งจนฮอดเพิ่นมาพู้นแหละ
แต่ก็ยายก็จักบ่ฮู้ว่าสิมามื้อใดเนาะ
โดย
โดย ดีแล้วล่ะเอ้ยเนาะ
เพิ่น ย่างบ่ได้ไปบ่เป็นเด้
ยายเห็นบ่
โดยมีแต่นอน
ตอนนี้บ่ล่ะ
โดย
อ๋อ โดย โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามาอ้ายมาก่อนหน้าก็มาถามมาทางยายเพิ่นก็ตอนนั้นก็ร่างกายเพิ่นก็ยังแบบ เจ็บอ่อนๆอ่อนแอดอยู่
โดย
โดยเพิ่นก็เป็นโรควัณโรคประมาณนี้แหละ
โดย
โดย เนาะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ยังตอนแรกเพิ่นกินข้าวแล้วบ่เนาะ
ยังค่ำจังไหนผู้จังให้เพิ่น
โดยเพิ่นกินข้าวเก่งอยู่บ่เนาะ กิน
เพิ่นให้กินสาจังน้อย ปั้นข้าวน้อยๆแล้วเพิ่นกิน
ก็ อ๋อโดย อันน้องหลานเอากับข้าวกับน้ำใส่ถ้วยก็มาวางแล้วเพิ่นกินเอง
โดย
อ๋อ โดย คันสิเว้ากับเจ้าน่ะเป็นหลานเพิ่นเนาะ
โดย
เจ้าน่ะเป็นหลานอันผู้ อ้ายเจ้าอันนาบ่าวเนาะ
โดย
คันสิเว้ากัน ถ้าตกกลางค่ำกลางคืนมานี่เนาะ น้องก็ ออกมาเบิ่งเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
มีแต่มาส่งข้าวแล้วก็อยู่เฮือนอยู่นะพู้นแหละอยู่เฮือนพู้น
อ๋อโดยมาส่งข้าวนะครับกลับเข้าบ้านเนาะ
โดย
โดย <laughs> ใครอยู่เนาะเพิ่นก็ ผมพี่น้องเนาะเพิ่นก็ตัดแล้วแต่ก่อนก็เอาหนวดเข้าพี่น้องเอ้ย หนวดเข้าก็ถือว่าหลายก่อนหน้าตอนนี้ก็หนวดเข้าก็บ่ค่อยมีแล้วสะอาดสะอาดอยู่หน่อยนึง
โดย
โดย เป็นหนวดเป็นเขาจังซี่เพิ่นตัดไผตัดให้เนาะเนาะ
อ้ายมาแต่แขกพู้นแหละ
อ๋อ โดย เจ้า จังใดก็ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยก็นี่แหละหม่องซนหม่องเซาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าผ้าผลมากะ หัวพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ สิเข้าฤดู เฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้พี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนก็ตกหนักพี่น้องเอ้ย2-3มื้อแล้วเนาะอยู่บ้านเฮาตอนนี้ โดย บ่กินบ่นมนะ กินนมเลย <laughs> โดย
เพิ่นยังบ่อยากเพิ่นยังบ่อยาก
กินเลย เพิ่นก็กินข้าวนี่กิน3เวลาบ่เนาะ
โดย
ได้หยังเนาะให้เพิ่นกินมื้อนี้นั่นล่ะ
ได้ ก้อยซี้นงัว
อ๋อก้อยชิ้นงัว
โดย อาการเพิ่นดีขึ้นเลย
ดูอาการถือว่าโอเคกว่าก่อนหน้าอยู่เนาะ
โดย
อ๋อเพิ่นได้ทานยาทานหยังนำอยู่บ่หรือว่าแบบไรเนาะ
ย่าอะไรเป็นผู้จัดให้เพิ่น
ตอนนี้บ่
โดย
ตอนนี้ก็ยังกินทานยาอยู่ตอนนี้ก็เนาะ
เดี๋ยวนี้บ่ได้กินแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
อ๋อนี่บ่มีแล้ว
โดย
อ๋อ โดย ก็มีแต่กินข้าวน้ำซ้ำปลาเฮาปกติ
โดย
โดย ใช่ กินบ่ พี่น้องเอ้ยเป็นกระถอดเสื้อฮ้อนพี่น้องเนาะ โดยจังใดก็ โอเคเนาะซะเนาะ
โดย
โดยมามื้อนี้ก็บ่พ้อยายพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็เพิ่นก็ ไปรักษาตัวอยู่ปากเซพี่น้องเอ้ย พอดีก็อันน้องหล่าเนาะก็คือหลานเพิ่นมารับผิดชอบแทน ตอนนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยยายก็บ่ฮู้ว่าจักสิมามื้อใด แล้วก็บ่ได้ติดต่อมาเลยว่าเนาะตอนนี้ฮะ ยาย
ติดต่อมาอยู่ เพิ่นมีแต่ว่า บ่ได้เจ็บแต่ว่าลุกบ่ได้
อ๋อเพิ่นโทรมาอยู่บ่
นั่งบ่ได้ โดย โทรมานำโทรศัพท์นะหยาตุผู้
โดย เพิ่นติดต่อมาอยู่เนาะ
โดย
ใส่สู่ผูกล่าม คือเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยสู่เพิ่นก็ยังมัดตีนอยู่นะพี่น้องเนาะ โดยมันนี่ จังใดกะวันนี้อ้ายสิได้เดินทางเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยมื้อนี้ก็แวะเข้ามาถามไทย อีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
โดยพอดียายก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ยจังใดกะอ้ายก็บ่รบกวนเด้อให้อัน น้องหล่าไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
โดยตอนนี้อาจสิเตรียมตัวนึ่งข้าวนึ่งหยังเนาะล่ะบัดนี้
โดย
โดยเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ยโดยผู้แจ้งก็สิได้เดินทางแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
โดยจังใดก็อ้ายอันเดินทางก็เด้อล่ะเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดย
ขอบใจเด้อขอให้
โดย
ไปไสมาไสขอให้ปลอดภัยเด้อ
โดยด่าเนาะ โดยโอเคพี่น้องเนาะ มามื้อนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย ก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเนาะทางบ่เสียงมาถ่ายทำก็ถือว่าเป็น เวลานานแล้วพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็ทางแม่ตู้เพิ่นก็บ่สำบายเพิ่นก็ไปรักษาอยู่ ปากเซพี่น้องเนาะ โดย ก็มีทางน้องหลามารับผิดชอบพี่น้องเอ้ย หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำซ้ำปลาพี่น้องเนาะ มารับ เอาข้าวมาให้เรากินพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องเนาะจังใดกับบ่เสียงก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยที่ให้การสนับสนุนช่องของบ่าวเสียงพี่น้องเนาะ โดยก็เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ในการถ่ายทำพี่น้องเนาะเพราะว่าสิเป็นไม้กันสั่นและกระทั่งไม้พี่น้องเอ้ย จังใดกะบ่เสียงก็สิได้ลาไปแล้วเพื่อนพี่น้องเนาะบัดนี้ บ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามนะครับชมคลิปบ่เสียงตลอดมาว่าไม่หรือเก่าตั้งแต่ต้นจนจบพุ่นละพี่น้องเอ้ยไปแล้วพี่น้องสบายดีและสวัสดีกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องสบายดี ครับกลับกันเด้อ โดยสบายดี โดยเนาะไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย